ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ หลังจากที่แน็กทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวลิปสติกที่เหมาะในช่วงหน้าหนาวนะคะ ผลตอบรับเนี่ยดีมากๆ แต่ว่าเป็นผลตอบรับเกี่ยวกับทรงผมในคลิปนั้นนะคะ คือคนชมทรงผมนั้นเยอะมากนะ คือแบบหลายๆคนเนี่ยอยากให้แน็กทำ howto นะคะ ก็มากันแล้วนะกับคลิปนี้นะคะ วันนี้แน็กก็จะมาทำให้ดูเลยนะคะว่าทำอย่างไรและใช้อุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นที่หนีบผมแบบลอนมาม่านะคะ ของเขาเนี่ยถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีสองขนาดนะคะ มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ อันนี้แน็กซื้อเป็นขนาดใหญ่มานะคะ และราคา ราคาอันนี้แน็กจำไม่ได้เพราะว่าซื้อมานานแบบนานมากๆแล้ว แต่คิดว่าไม่น่าเกินห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้เราก็สั่งซื้อมาจากแอป Shopee นั่นเอง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีอันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ นั่นก็คือที่หนีบผมตรงนะคะ นี่เลย อันนี้แน็กเพิ่งซื้อมานะ ยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวนี้เรามาลองใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าการใช้ที่หนีบผมตรงเนี่ยมันสามารถทำเป็นลอนมาม่าได้อย่างไรนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เสียบปลั๊ก
ไอ้สบายเฮ้ยเฮ้ย
บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีความงงเล็กน้อยในตอนแรก เพราะว่าตอนแรกที่แน็กซื้อมาใช้เนี่ยก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าเราจะหนีบอย่างไรให้มันได้องศาแบบ คือเหมือนต่อกันโอเคอะคือตอนแรกเราจะแบบต่อกันไม่ค่อยถูก แต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเราจะชินมือแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยก็แบ่งผมนะคะ แบ่งช่อผม อ่าหากิ๊บมาหนีบ นี่แล้วเราก็เล็งค่ะ หนีบไว้ และของเขาจะมีตัวล็อกให้ด้วยนะคะ นี่นี่ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะล็อกให้เรานะ แต่รู้สึกว่าแน็กจะทำพังแล้ว <laughs> แล้วก็ใช้มือตรงนี้นะคะ กดอีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหม เราก็จะได้ลอนมาม่ามาแล้วนะคะ อ่า เล็งต่อเลยจ้ะ นี่เลยวิธีการก็คือไม่ยาก ทำแบบนี้ไปแบบสักสิบช่อก็จบแล้วนะคะ อีกช่อหนึ่งค่ะ นี่เงียบเขาให้นะคะ กดให้แน่นนะ แล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะ คือจะบอกว่าแน็กล็อกได้แล้ว เมื่อกี้เรากดไม่สนิทนะคะ มันก็เลยล็อกไม่ได้ เห็นไหม พอเราไม่จับปุ๊บ มันก็ไม่อ้าแหละ คือของเขาจะมีตัวล็อกให้นะคะ ต้องขออภัยที่เมื่อกี้คือเด๋อเองค่ะ เราก็คลายปุ่มออก อ่า มาแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันก็จะเป็นลอนมาม่า แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยการให้เกลียวแรกเนี่ย มาโดนตรงเกลียวสุดท้าย งงไหม <laughs> คลื่นแรกเหรอ จะใช้ว่าอะไรดี คลื่นแรกมาประกบคลื่นสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ชื่อเห็นไหมเอ่ย แล้วเหมือนเดิมค่ะ เห็นอันสุดท้ายไหม โค้งสุดท้ายเนี่ย เราก็เอาโค้งแรกเนี่ยไปประกบกับโค้งสุดท้าย มันก็จะพอดีกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะจะบอกว่าเวลาที่แน็กทำเนี่ยแน็กจะให้ตัวโค้งเป็นตรงนี้เริ่มต้นนะคะโค้งแบบนี้ไม่ใช่อีกโค้งหนึ่งนะถ้าเป็นอีกโค้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้อีกแบบหนึ่งเห็นปะมันก็จะเป็นแนวนอนซึ่งมันมันจะทำให้ผมเราโค้งลงเนี้ยถ้าอยากให้ผมมันดูมีวอลลุ่มให้มันเริ่มต้นโค้งแบบนี้นะคะนี่นะคะเริ่มจากโค้งแบบนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสีผมนี้ได้แต่ไรมานะคะสีผมอันนี้เนี่ยได้มาจากคลิปที่แน็กทำผมสีเขียวคลิปนั้นเลยนะคะแต่ว่าก็มีการดิปเพิ่มตรงปลายผมนะคะอันนี้คือสีผมที่เฟดมาจากคลิปนั้นนะคะอืม นี่นะก็จะแบบว่ายังมีเขียวๆที่ปลายอยู่นะคะเพราะว่าเราซ้ำรอบสองนะตรงบริเวณปลายผมนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีที่เฟดออกมาจากคลิปนั้นเลยนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะโดยคร่าวๆเดี๋ยวค่อยจัดทรงอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเรามาทำฝั่งนี้กันดีกว่าโดยที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะลองใช้ที่หนีบผมตรงนะคะและอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะเป็นตัวนี้เลยเพิ่งซื้อมาเลยนะคะยังไม่เคยลองใช้มาก่อนก็เอ่อไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีอย่างไรแต่คิดว่าก็น่าจะดีกว่าอันเก่าที่เรามีเพราะว่าอันที่แน็กเคยมีเนี่ยโอ้โหเก่ามากนานมากแบบนานนานนานแล้วนะคะซื้อตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอะนะก็เลยอะได้เลิกซื้ออันใหม่สักทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะคะราคาประมาณ ห้าหกร้อย ได้นะคะสีชมพูหวานแหววชะ นี่นะคะ โอเคเรามาเสียบปลั๊กกันเลยส่วนอุณหภูมิอุณหภูมิปรับตรงนี้นะคะจะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบจนถึงสองร้อยสามสิบองศานะคะเดี๋ยวเราตั้งประมาณสักสองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตี สักสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่ามันทำได้ไหม <laughs> คือเนยก็ไม่ถนัดนะแต่ว่าเนยเคยทำได้ครั้งหนึ่งอะลองก่อนเลยนะคะวิธีทำก็คือทำแบบนี้หนีบให้มันโค้งนะคะประมาณหนึ่งจากนั้นหัก แบบนี้นะคะ แล้วก็หักแบบนี้ จะได้ไหมอะ <laughs> แม่แม่ว่าจะได้ไหม เออ พอได้อยู่นะคะอันนี้คือครั้งแรกกับเครื่องนี้นะคะคิดว่าตรงตรงแบบผมด้านล่างอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปอะไรกับมากเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดช่วงบนๆ <laughs> งานรีบนะคะงานง่วงอะตอนนี้คือง่วงมาก อ่ะอีกโค้งนึง สำหรับวิธีนี้นะคะก็ดีในส่วนของเราสามารถกำหนดเขาเรียกว่าอะไรอะความใหญ่ของลอนได้นะคะถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันก็จะแบบเออต้องเป็นขนาดนี้เท่านั้นแต่นี้เราก็สามารถที่จะอ่ะโค้งเยอะหน่อยหรือว่าโค้งน้อยหน่อยนะคะแล้วก็อ่ะเหมาะสำหรับคนที่มีที่หนีบผมตรงอยู่แล้วนะคะอยู่แล้ว <laughs> เหมาะสำหรับคนที่มีที่หนีบผมตรงอยู่แล้วนะเออคือเราแบบไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมอะ ฮะ โอเค เดี๋ยวขอเซตผมแป๊บหนึ่งนะคะให้มันทำไงให้มันแบบว่าดูเป็นทรงแบบ เหมือนเอ้ยไม่ได้ตั้งใจมานะแต่ก็ตั้งใจมาโอเคค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำทรงผมทรงลอนมาม่าแบบนี้เลยนะคะก็คือฝั่งนี้เนี่ยได้มีการใช้หวีหวีผมเรียบร้อยนะคะลอนมันก็จะคลายตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะอะตามนี้เลยนะคะทั้งสองฝั่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวนะคะคือเราก็ใช้คนละอุปกรณ์นะแล้วมันก็ไม่ได้เป๊ะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะคือเนี่ยก็ไม่ใช่ professional อะไรเนาะก็อ่ะได้เท่านี้นะคะถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยเลยนะและใครที่สนใจอุปกรณ์ที่แน็กใช้ในคลิปนี้เนี่ยไว้เดี๋ยวยังไงแน็กจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะก็สามารถไปตามๆกันได้และถ้าคลิปนี้แน็กลงก่อนปีใหม่นะคะก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยเลยนะคะแต่ว่าถ้าลงหลังปีใหม่นะคะก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย